สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์นะคะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ นะคะพี่จ๋าเช้าวันที่หกค่ะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นพระร่วงหลังรางปืนค่ะพี่จ๋า เก่าๆเลยค่ะพี่เลี่ยมไว้พร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ พระร่วงหลังรางปืนค่ะพี่พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋า เลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้เลี่ยมใช้งานค่ะ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋าเนื่องจากอยู่ในเลี่ยมค่ะ รบกวนพี่พี่ เอฟ ซี ทักไลน์กันมาได้เลยค่ะพี่ แอดไลน์ไม่เป็นนะคะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ อ่ะพระร่วงหลังรางปืนค่ะพี่จ๋าหมายเลขหนึ่งแบ่งปันอยู่หกร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะพ่อพรหมปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะคะพี่จ๋า เหรียญพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ หลวงพ่อพรหมมหาลาภค่ะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ หมายเลขสองนะคะพี่จ๋าพ่อพรหมค่ะแบ่งปันอยู่เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกลั่นค่ะพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่จ๋า สภาพใช้นะคะพี่ เหรียญเก่านะคะพี่จ๋าผ่านการใช้งานค่ะพี่เหรียญนี้นะคะ หลวงพ่อกลั่นสองสี่หกเก้าเก่าสวยเลยค่ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สามสภาพใช้เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขสี่เป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะพี่เนื้อผงคุกลักค่ะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะพี่นี่ค่ะ พระปิดตานะคะพี่จ๋าพิมพ์ปั้นค่ะ ลักล่อนๆเก่าๆเลยนะคะพี่จ๋า เป็นเนื้อผงนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงนะคะแบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี ค่ะหมายเลขที่สี่นะคะพี่จ๋าหกร้อยเอ้ยเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขห้าเป็นปิดตาหลังแบบค่ะพี่จ๋ามาแบบล่อนๆเลยนะคะพี่จ๋าแต่ละองค์เก่าๆค่ะ พระปิดตาหลังแบบหมายเลขห้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่ห้าปิดตาหลังแบบเจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขหกเป็นเหรียญหลวงพ่อจงค่ะพี่พ่อจงวัดหน้าต่างนอกสองสี่แปดห้าค่ะเสมาพ่อจงนะคะพี่จ๋าเหรียญเก่าๆค่ะพี่สองสี่แปดห้าค่ะ พอสอลึกนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อจงค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขที่หกหลวงพ่อจงแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขเจ็ดเป็นกิ่งพระอาจารย์ฟั่นค่ะพี่กิ่งอาจารโรมีรอยจานนะคะพี่จ๋า เป็นเนื้อนวะนะคะพี่พระกิ่งพระอาจารย์ฟั่นค่ะพี่จ๋า มีร่องรอยการจานชัดสวยเลยค่ะพี่จ๋าใต้ฐานมีรอยจานแล้วก็เขียนว่าอาจารโรค่ะพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ หมายเลขที่เจ็ดค่ะ นี่ค่ะพี่ ใต้ฐานมีเขียนว่าอาจาโรค่ะ มีรอยจานมาชัดสวยเลยค่ะพี่จ๋าหมายเลขเจ็ดแบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขแปดเป็นพระกิ่งเปาวเรศนะคะพี่จ๋าพิมพ์แต่งนะคะพี่กิ่งพิมพ์แต่งแต่มีมีเป็นภาษาจีนมานะคะพี่จ๋าไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเปาวเรศไหมนะคะพี่หมายเลขที่แปดเป็นพระกิ่งนะคะพี่จ๋า กิ่งสวยนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นพิมพ์แต่งนะคะพี่จ๋าสวยงามค่ะพี่องค์นี้ค่ะ มีเป็นภาษาจีนมานะคะพี่ นี่ค่ะ ใต้ฐานมีภาษาจีนเช่นกันค่ะหมายเลขที่แปดค่ะพี่จ๋าพระกิ่งพิมพ์แต่งค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เก้าค่ะพี่จ๋าเป็นพระศรีวลีหลวงพ่อกวยเนื้อตะกั่วค่ะ ศรีวลีพ่อกวยเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขเก้าเป็นศรีวลีหลวงพ่อกวยแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตะโนดหลวงค่ะพี่พ่อทองสุขหลังติดคลั่งนะคะพี่จ๋า เก่าสวยเลยค่ะพี่มีคลั่งติดมาค่ะเหรียญหลวงพ่อทองสุขค่ะ มีร่องรอยการปิดทองค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อทองสุขหมายเลขที่เก้านะคะพี่ ด้านหลังติดคลั่งมาค่ะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ หลวงพ่อทองสุขวัดตะโนดหลวงนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบค่ะแบ่งปันพี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่จ๋าเบอร์สิบ เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบเอ็ดเป็นเหรียญชินราชหูเชื่อมค่ะพี่จ๋าชินราชเมืองพิษณุโลกนะคะพี่ ชินราชสภาพใช้นะคะพี่จ๋า เหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่จ๋า ชินราชเมืองพิษณุโลกค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าชินราชหูเชื่อมหมายเลขสิบเอ็ดค่ะแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบสองเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญมีร่องรอยกันจานนะคะพี่นี่ค่ะ เบี้ยแก้ปู่บุญค่ะพี่จ๋า นี่เลยค่ะพี่เก่าๆนะคะพี่ นี่ค่ะ ร่องรอยการจานค่ะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าเบี้ยแก้ปู่บุญนะคะพี่มีรอยจานแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบสามเป็นปู่บุญเช่นกันค่ะพี่จ๋าเป็นข้อมูลจากเจ้าของนะคะพี่มีร่องรอยการลงรักนะคะพี่จ๋าถักเชือกลงรักค่ะพี่ เบี้ยแก้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะถักเชือกนะคะพี่ลงรักไว้ค่ะ มีเป็นรูห่วงห้อยมานะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่เจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สิบสี่เป็นเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยสองสี่แปดสองค่ะหูเชื่อมนะคะพี่จ๋าเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยค่ะพี่ครูบาเจ้าศรีวิชัยสองสี่แปดสองค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่หมายเลขสิบสี่แบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สิบห้าเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมก้นอุดค่ะพี่จ๋ามีโค้ดนะคะพี่ใต้ฐานมีรอยอุดค่ะ อุดผงปิดทองค่ะพี่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋าเป็นกิ่งก้นอุดค่ะ เก่าสวยพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่จ๋าไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ ยังไงรบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมค่ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่ รอยจานเก่าค่ะพี่จ๋าเต็มเลยค่ะพี่เต็มหลังเลยนะคะพี่จ๋า แล้วก็มีโค้ดหยดน้ำมีโค้ดเลขเจ็ดค่ะ หลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าก้นอุดมีรอยจานค่ะพี่มีตอกโค้ดพร้อมการเลี่ยมค่ะเป็นพระกิ่งเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่หมายเลขสิบห้า แปดร้อยบาทค่ะสิบหกเป็นปิดตาไม้แกะหลวงปู่ทิมมีโค้ดสามสามสามค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่ด้านหลังมีรอยจานค่ะพี่จ๋า ปิดตาไม้แกะนะคะพี่ เก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าพระปิดตาหมายเลขสิบหกค่ะ หลวงปู่ทิมไม้แกะค่ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาหมายเลขสิบหกแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ หมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะพี่ พระสมเด็จนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะ พูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้ค่ะพี่จ๋ายังไงติดต่อกันเข้ามาค่ะหมายเลขที่สิบเจ็ดแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะสิบแปดเป็นสมเด็จพิมพ์ปกโพค่ะพี่สมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพหมายเลขสิบแปดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่านะคะพี่หมายเลขสิบแปดค่ะแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้งนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อพริ้งสองสี่แปดสามค่ะพี่จ๋าพ่อพริ้งนะคะพี่ เก่าสวยเลยค่ะ หลวงพ่อพริ้งนะคะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่พ่อพลิงหมายเลขสิบเก้าแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบเป็นพระซุ้มกอมาในเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้งานค่ะพี่จ๋าซุ้มกอเก่าหมายเลขที่ยี่สิบค่ะ อยู่ในเลี่ยมค่ะพี่ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะ ซุ้มกอเก่านะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบค่ะ เลี่ยมไว้ค่ะพี่แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี อยู่หกร้อยบาทนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะแบ่งปันที่หกร้อยบาทพระซุ้มกอค่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ พ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่เก่าๆเลยค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จานเหรียญเสมาพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่เจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบสองเป็นปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าหน้าตามาชัดนะคะพี่ แบ่งปันค่ะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสองค่ะแบ่งปันที่หกร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสามเป็นรูปหล่อพ่อเงินปีหนึ่งห้าค่ะพี่ใต้ฐานมีโค้ดนะคะพี่จ๋าหล่อพ่อเงินปีหนึ่งห้าค่ะ เนื้ออันปากก้าค่ะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าใต้ฐานมีโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าค่ะ อุดกิ่งนะคะพี่จ๋ากิ่งดังค่ะพี่หมายเลขยี่สิบสามค่ะพอเงินปีหนึ่งห้าแบ่งปันอยู่เจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบสี่เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะพี่จ๋า เหรียญบาทน้ำมนต์เปาวเรศนะคะพี่ สองสี่เก้าเจ็ดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะยี่สิบห้าเป็นประหลัดขิกหลวงพ่อฟักค่ะพี่จ๋ามีรอยจานค่ะ หลวงพ่อฟักนะคะพี่เดี๋ยวไปบ้านวัดขนาดความยาวให้ชมค่ะ อยู่ที่ประมาณสามนิ้วนะคะพี่จ๋า ประหลัดขิกไม้แกะค่ะพี่หลวงพ่อฟักจานเต็มค่ะ ดูจากสภาพแล้วน่าจะผ่านการใช้งานค่ะพี่ หลวงพ่อฟักนะคะพี่จ๋าเป็นประหลัดขิกหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ แบ่งปันอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่ แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ก็แม่บ้านนะคะพี่จ๋าฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า